ทฤษฎีอันยิ่งใหญ่ของโลกของเรานะครับประกอบไปด้วยนะสองทฤษฎีใหญ่ๆก็คือ 1 relativity ก็คือทฤษฎีตัวนี้แหละนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือทฤษฎีควอนตัม ควอนตัมเขียนถูกปะ นะครับ ทฤษฎีควอนตัมโอเค เนื่องจากว่าในโลกของทางฟิสิกส์เนี่ยหรือในโลกของวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ เราไม่สามารถอธิบายอะไรได้เลยในก้อนก้อนเดียว หรือในทฤษฎีแค่ทฤษฎีเดียวโอเคนักวิทยาศาสตร์เลยมีความคิดว่าเราจะพยายามให้นักวิทยาศาสตร์หลายๆคนเนี่ยไปคิดค้นหาทฤษฎีมาอธิบายอย่างนู้นอย่างนี้ อย่างเล็กๆอย่างละน้อย เช่นกฎของนิวตัน นะครับ หรือกฎของ ฮอยเกนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น คือหลายๆ คนไปคิดกันมา แล้วก็มารวมๆกัน โอเค ปรากฏว่ามันได้ไอ้สองตัวเนี้ยเป็นทฤษฎีที่ใหญ่ที่สุดแล้ว โอเค ซึ่งถามว่าในความคิดของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยครับเขาพยายามจะเอาไอ้สองตัวนี้เนี่ยเอามารวมกันให้ได้ ซึ่งเขาก็ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วด้วย โอเค ว่าทฤษฎี quantum of gravitation โอเค แปลเป็นไทยก็คือควอนตัมแห่งความโน้มถ่วงนั่นเอง โอเค ซึ่งทฤษฎีตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแค่ตัวที่คิดไว้เฉยๆนะ ว่าจะทำได้ แต่ก็ยังทำไม่ได้ โอเค เนื่องจากว่าทฤษฎี 2 ตัวนี้ relativity เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อธิบายถึงที่มีขนาดใหญ่มาก โอเค ใหญ่มาก แต่ควอนตัมเนี่ยมันเป็นทฤษฎีที่ อธิบายถึงสิ่งที่มันเล็กมาก นะครับ สิ่งที่มันเล็กมาก มันก็เลยมีขอบเขตของเรื่องของขนาดตรงนี้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถหา บาวของมันเนี่ยตรงนี้ได้เนี่ยเอามารวมกันได้เนี่ยเราจะสามารถสร้างทฤษฎีอันยิ่งใหญ่ตรงนี้ได้ก็คือ Quantum of Gravitation ได้นะครับ Thank you โอเค สูงขึ้นมาทันทีนะฮะ ต่อมาแต่เราไม่ใน part นี้นะครับ ใน part นี้เนี่ยเราจะสนใจในเรื่องของ relativity ซึ่ง relativity ของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นอีก 2 อย่าง โอเค ก็คือในส่วนของที่เป็น general โอเค กับในส่วนที่เป็นของ special ในส่วน 2 ส่วนนี้เนี่ยมีความต่างกัน นิดหน่อยนะครับ มีความต่างกันนิดหน่อย general เนี่ยจะเป็นส่วนที่บอกถึงในลักษณะของการเคลื่อนที่ของวัตถุที่มีขนาดใหญ่มากโดยทั่ว ๆ ไป คือรวมทั้งหมดอะเบ็ดเสร็จคือรวมทั้งหมดเลยนะครับ แต่สำหรับของ special เนี่ยจะยุ่งกับ วัตถุที่อยู่ในกรอบอ้างอิงเฉื่อยเท่านั้น จะอยู่ในรูปของกรอบอ้างอิงเฉื่อยเท่านั้น ก็คือกรอบที่มีความเร่งเป็นศูนย์ โอเค เป็นกรอบที่มีความเร่งเป็นศูนย์ ซึ่งถามว่าความเร่งเป็นศูนย์ได้เนี่ยจะมีอยู่กี่กรณีครับ จะทำให้กรอบนั้นเอาความเร่งเป็นศูนย์ได้มีอยู่กรณีครับ มีอยู่กี่กรณีครับ คำตอบคือ กี่กรณีครับ กี่กรณีครับ2โอเคกรณีแรกคือ v เป็น 0กรณีที่2คือ v เป็นค่าคงที่โอเคปะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถสร้างกรอบไอ้2กรอบนี้ได้เนี่ย ไอ้2ไอ้ v เท่ากับ0กับ v เท่ากับ constant ได้เนี่ยไอ้กรอบเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นกรอบอ้างอิงเฉื่อยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นกรอบอ้างอิงเฉื่อยคืออะไรก็คือกรอบที่มีความเร่งเป็นศูนย์นั่นเอง โอเคนะซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำให้กรอบเป็นอ้างอิงเฉื่อยปุ๊บเราจะเรียกสัมพัทธภาพตัวนั้นว่า special relativity ทันที โอเคจะสนใจเฉพาะกรณีเท่านั้นเพราะฉะนั้นใน part นี้เราก็จะยุ่งแต่ไอ้ก้อนนี้เท่านั้นนะโอเคไอ้ general relativity เนี่ยไม่สนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากเข้าใจยากมาก โอเคแค่สัมพัทธภาพพิเศษนี่ก็ช็อกแล้วอะ นะฮะ general ก็คง เน่าไปเลยเนาะ โอเค ถามว่าใครคิดครับทฤษฎีนี้ คำตอบคือ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนาะ โอเคพี่ถามว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคิดได้เลยปะ คิดได้เลยปะครับ หรือมีใครช่วยหรือเขาคิดได้คนเดียวเก่งมาก มีใครช่วยไหมครับ ปากกาไปไหน อ๋อปากกาแอบอยู่ที่เครื่อง ใครช่วยครับมีไหม มีปะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะตอนนั้นที่เขาคิดทฤษฎีนี้ได้เนี่ยนะครับตอนนั้นอยู่ใน กลุ่มงานวิจัยอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ประเทศเยอรมันนะครับคือประเทศชาติเกิดเขาอะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขายังเป็นพวกเสมียนอยู่เลย แบบเป็นพนักงาน ก็ระดับเสมียนนะ ซึ่งเขาสามารถในตอนนั้นนะเขาสามารถตีพิมพ์ได้ถึง3ฉบับผลงานเขานะได้3ฉบับผลงานชิ้นแรก รู้ไหมคืออะไรครับ วันนี้เรามาเล่นเกมแฟนพันธุ์แท้กันดีกว่านะ <laughs> ผลงานชิ้นแรกคืออะไรครับ การเคลื่อนที่แบบ บราวน์ถูกปะ หรือ Brownian motion นั่นเองโอเคผลงานที่2ครับ ผลงานนี้ใบ้ให้เป็นผลงานที่ได้รับรางวัลโนเบลด้วย คือ Photoelectric Effect เนาะใช่ไหมครับก็คือปรากฏการณ์ Photoelectric นั่นเอง โอเคสุดท้ายล่ะ ใครตอบไม่ได้นี่ก็ ช็อกเนาะก็คือเป็นเรื่องที่เราจะเรียนถูกป่ะครับก็คือเป็นทฤษฎีสัมพัทธภาพ แต่ณตอนนั้นนะครับเขาคิดได้เฉพาะที่เป็นสัมพัทธภาพพิเศษเท่านั้นนะมองเห็นปะ มองไม่เห็นบอกนะ เขาคิดได้เฉพาะทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเท่านั้นนะครับโอเค เก่งว่ะ โคตรอะใช่ป่ะเป็นแค่เสมียนอะแต่สามารถตีพิมพ์ได้ถึง3ผลงานในช่วงประมาณ 2-3 ปี โอเค ประเด็นของเราก็คือว่าทฤษฎี3ทฤษฎีเนี้ย ทั้งหมดเนี้ยอันไหนยากสุดครับ อันไหนยากสุด อันที่3ใช่ป่ะ อันที่3ยากสุดใช่ไหมครับ แต่ทำไมเราถึงไม่ได้รางวัลโนเบลครับณตอนที่เขาคิดนะทำไมเขาถึงไม่ได้รับรางวัลโนเบล เพราะว่า มันยากเกินไปไงคนไม่เข้าใจ โอเคป่ะอธิบายไงก็ไม่เข้าใจอ่ะมันจินตนาการไม่ถึงเขาอ่ะโอเคแต่ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนี้ยพูดแค่ประโยคเดียวครับได้ไปเลยครับรางวัลโนเบล แค่บอกว่าอะไรครับ คลื่นเป็น อนุภาคแค่นั้นนะครับได้เลยครับตู้มจัดเต็ม โอเคแต่สำหรับทฤษฎีตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำไงก็ไม่ได้ครับ จนกระทั่งเขาตายครับถึงได้ โอเค เพราะฉะนั้นทฤษฎีตัวนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากเนาะสำหรับการอธิบายการเคลื่อนที่ทุกอย่างบนโลกของเรารวมไปถึงจักรวาลด้วย โอเคนะ ถามว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ยเรียนไปเพื่ออะไรครับ ไปต่อยอดเขาหรือเปล่า ไปคิดต่อยอดครับอาจจะไม่ใช่ทั่วไปก็ได้นะฮะอาจจะเป็นแบบ complex เลยอย่างเงี้ยเชิงซ้อนนะครับเพราะทั่วไปมันแบบทั่วไปอ่ะมันไม่มีอะไรมันต้องอยู่ในโลกของจินตนาการด้วยเอาไม่ใช่แล้วไปเพอไปเรื่อยแล้วทฤษฎีสัมพัทธภาพนะครับเราศึกษา ไอน์สไตน์เนี่ยในการศึกษาของเขาเนี่ยศึกษาอยู่แค่2สัจพจน์แค่นั้นเองถูกไหมสัจพจน์แรกคืออะไรครับ เขาบอกว่าทุกกรอบอ้างอิงเฉื่อยของเขาเนี่ย ไม่ว่าเขาจะสร้างแบบไหนก็แล้วแต่ นะครับ กฎฟิสิกส์ทุกข้อ กฎฟิสิกส์ทุกข้อนะครับจะต้องใช้ได้หมด จะต้องใช้ได้หมด โอเค ทันปะจะต้องใช้ได้หมดนะสมมุติว่าพี่อ่ะ กำลังมองพวกเราอยู่ ถามว่าต้องใช้กฎฟิสิกส์ข้อไหนดีครับ ก็สักข้อหนึ่งถูกปะ หรือถ้าเรามองพี่อ่ะ ก็ต้องใช้กฎฟิสิกส์สักข้อหนึ่งถูกไหม ถามว่าใช้กฎฟิสิกส์ข้อเดียวกันปะ ก็ต้องข้อเดียวกันถูกปะ เหมือนกันนะครับพูดง่ายๆคือข้อนี้เนี่ยตั้งขึ้นมาก็บอกว่าทุกกรอบอ้างอิงเนี่ยครับไม่ว่าจะมองใครก็แล้วแต่เนี่ยผลที่ได้เนี่ยมันอันเดียวกัน โอเคไหมผลที่ได้นะมันแบบเดียวกันเราเรียกว่ากรอบสมมูล เราเรียกมันว่ากรอบสมมูลครับก็คือไม่ว่าจะใช้กรอบไหนก็แล้วแต่ ก็มีค่าเท่ากันครับ โอเคนะ อันที่สอง บอกว่า ทุกกรอบ นะครับเวลาเราจะวัดความเร็วแสงเนี่ยอัตราเร็วแสงขอโทษอัตราเร็วแสงของเราเนี่ยมันจะวัดได้ค่าเท่ากันหมด โอเคมันจะวัดได้ค่าเท่ากันหมดก็คืออัตราเร็วของแสงทุกตัว นะครับ ของแสงนะครับเน้นว่า สุญญากาศ เพราะว่าถ้าเป็นที่อื่นอัตราเร็วแสงอาจจะลดลงได้นะครับอัตราเร็วแสงของ ในสุญญากาศเนี่ยนะก็ จะวัดได้เท่ากันหมดก็คือเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ3 คูณ 10ยกกำลัง8เนาะ มีใครทราบไหมครับว่ามันคิดมาจากไหนสูตรมันคืออะไรครับ ทราบไหมครับ สูตรตัวนี้นะมาจากแม็กซ์เวลล์นะครับมาจากแม็กซ์เวลล์ โอเคแม็กซ์เวลล์เขาได้ศึกษาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดเลยโอเคแล้วปรากฏว่า สามารถหาอัตราเร็วของแสงนี้ได้ซึ่งเป็นไปตามสูตรนี้ครับ1ส่วน square root mu 0คูณกับ epsilon 0โอเค mu 0คืออะไรครับเนี่ย mu 0คือ4พาย คูณ10ยกกำลังลบ7นะครับ epsilon 0คือ 8.85 คูณ10ยกกำลังลบ12ถ้าน้องเอาค่า2ค่านี้เขาไปแทนค่าน้องจะได้ค่าความเร็วแสงที่ถูกต้อง มันจะไม่ใช่3คูณ10กำลัง8นะ โอเคน้องจะได้ค่าความเร็วที่ถูกต้องนะครับ โอเคปะ เพราะฉะนั้นพี่ขอแก้ตรงนี้นะ เป็นประมาณนะครับ โอเคเนาะนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเอา2ค่านี้ไปแทนปุ๊บก็จะได้ค่า c ออกมาถูกต้องเนาะ อ่ะไอ้2อันนี้เนี่ยครับภายใต้การศึกษาของเขาเนี่ยมันได้ผลออกมากี่ข้อเอ่ย มันได้ผลออกมากี่ข้อครับ อ๋อน้องเรียนเสร็จแล้วน้องก็คืนอาจารย์เลยใช่ไหมครับน้องไม่ต้องสอบเนาะใช่ไหมครับโอเค <laughs> ช่วยตอบหน่อยเนาะโอเคครับผลของการศึกษานี้นะครับ ผลของการศึกษาที่ได้นะครับมันออกมาทั้งหมด3ข้อ ผลที่เขาได้นะข้อแรกก็คือว่าเขาบอกว่า ทุกกรอบอ้างอิงอะครับทุกกรอบอ้างอิงเฉื่อยของเราเนี่ยเวลา เรามองเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะเกิดพร้อมกันก็ได้หรืออาจจะไม่เกิดพร้อมกันก็ได้ โอเคเพราะฉะนั้นผลแรกของเรานะครับมันมีในเรื่องของการความพร้อมกันของเหตุการณ์ โอเคนี่คือเรื่องแรกเลยที่ต้องสนใจมัน อันที่สอง เราว่าการที่ คนใดๆก็แล้วแต่นะมองเห็นภาพมันไม่เกิดพร้อมกันเนี่ยเราว่ามันมีผลมาจากอะไรครับ มันมีผลมาจากอะไรครับ เรื่องของ เวลาปะใช่ปะ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าบางอันเนี่ยครับมันอาจจะทำให้มืดไปแล้วครับ หมุนแรมปุ๊บ บางอันเนี่ยครับมัน เป็นผลส่งต่อเนื่องมานะก็คือเป็นเรื่องของขอโทษครับ การ ยืดของเวลา นะครับมันเป็นผลของเรื่องของการยืดของเวลา โอเคเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเวลาของเราเนี่ยมีการยืดปุ๊บเนี่ยเวลา2จุดใดๆจะไม่เท่ากันแล้ว พอไม่เท่ากันปุ๊บเหตุการณ์ที่เรามองเนี่ยมันก็จะเกิดไม่พร้อมกันด้วย เพราะเวลาที่มันได้เนี่ยมันไม่เท่ากัน โอเคพอเวลายืดปุ๊บเกิดอะไรขึ้นต่อครับ เกิดอะไรขึ้นต่อครับ ทำให้อะไรมัน เปลี่ยนไปครับก็คือ การหดของ ระยะทาง โอเคปะ โอเคนะ ในเรื่องของสามตัวนี้เนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องปัจจัยสำคัญเลยนะของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ โอเคนะถ้าเราเข้าใจ3ข้อนี้ เราก็ทำข้อสอบสัมพัทธภาพได้ 50% แล้วอะ อีก 50% เป็น part ที่ advance กว่านั้นโอเคเพราะฉะนั้นพยายามเก็บไป3ข้อนี้ให้ได้ โอเคนะ อ่ะเริ่มเลยเนาะ อันนี้คือ intro ของเรานะครับ intro ของเราว่ามันเป็นยังไงนะ ต่อไปครับเริ่มเลย เมื่อกี้พี่บอกว่าเรามาสนใจที่ความพร้อมกันของเหตุการณ์ก่อนถูกปะ เราเข้าใจว่ามันทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์ที่แบบประหลาดประหลาดอย่างนั้นได้อะ สมมุตินะพี่ มีคนอยู่2คนโอเคคนหนึ่งอ่ะอยู่ในตู้รถไฟ โอเคอยู่ในตู้รถไฟ กำลังนั่งอยู่ โอเค แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งอยู่นอกตู้รถไฟ สองคนนี้เนี่ย นะครับกำลังสังเกตอะไรบางอย่างโอเคโดยรถไฟของเราเนี่ยครับมันเคลื่อนที่นะครับสัมผัสกับไอ้กรอบคนนี้อยู่ โอเคปะมันเคลื่อนที่สมมุติว่าให้เป็น u แล้วกัน โอเคซึ่งความเร็วตรงนี้เนี่ยมันมีความเร็วเข้าใกล้แสงครับ ความเร็วเข้าใกล้แสง โอเคนะ ลองนึกภาพครับถ้าสมมุติมีเกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นสมมุติเป็นฟ้าผ่าแล้วกัน มี4จุด มีอยู่4จุดเป็นฟ้าผ่าแล้วกันนะครับป้างก็ให้ ที่นี่ ที่นี่แล้วก็ที่นี่ โอเค นะฟ้าผ่าเรามา4ที่นะครับลองสังเกตดู จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ลองนึกภาพครับพี่ขอแก้ตำแหน่ง ของไอ้มนุษย์คนนี้หน่อยนะ ให้มันอยู่กึ่งกลางแล้วกัน แล้วก็แก้ไอ้ตำแหน่งตรงนี้ ให้มันอยู่กึ่งกลางแล้วกัน เพื่อที่ว่าinitial condition ของเราจะได้เหมือนกันทั้งกรอบที่อยู่ในตู้แล้วก็กรอบที่อยู่นอกตู้ โอเคก็คือจะเห็นว่าจุดตำแหน่ง4จุดเนี้ย A B C D เนี้ย มันอยู่ห่างจาก2คนนี้เป็นระยะทางที่เท่ากันก็คือครึ่งหนึ่งพอดี โอเคไหม มันอยู่ห่างที่เท่ากันนะ จากนั้นครับ ไอ้รถไฟเนี้ยตู้เนี้ยก็เคลื่อนที่ออกไปใช่ป่ะ ใช่ป่ะ คลื่นหน้าคลื่นของไฟของฟ้าผ่าเนี่ยครับมันก็พยายามที่จะวิ่งเข้ามา พยายามที่จะวิ่งเข้ามาสังเกตหน้าคลื่นมันนะ หน้าคลื่นมันก็วิ่งมาเปี้ยงปุ๊บวิ่งเปี้ยงปุ๊บวิ่งเปี้ยงปุ๊บวิ่งแล้วก็เปี้ยงแล้วก็ปุ๊บวิ่ง โอเคณตอนนี้ ก็จะเห็นว่าเหมือนกับ ไม่ว่าจะอยู่นอกตู้หรืออยู่ในตู้เนี่ยเราจะเห็นว่าทั้งสองคนเนี้ยมองการเคลื่อนที่ของฟ้าผ่าเนี้ย เหมือนกันถูกปะ ใช่ปะเรามองเหมือนว่ามันเหมือนกันใช่ปะ ใช่ไหมครับก็คืออยู่ห่างด้วยระยะที่ครึ่งหนึ่งเหมือนกันถูกไหม แต่พอเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปปุ๊บเนี่ย พอรถเนี่ยเคลื่อนที่ปุ๊บด้วยความเร็วเข้าใกล้แสงนะ เราจะเห็นว่า ไอ้ตัวนี้เนี่ยครับ คนนี้เนี่ยครับ มันก็ยังเห็นจุด C กับจุด D เนี่ยซึ่งไม่ได้อยู่บนรถไฟเนี่ยนะ จุด C กับจุด D อ่ะวิ่งเข้าหาด้วยระยะที่เป็นกึ่งกลางอยู่ดีถูกไหม ทันปะ ทันปะ ทันนะ แต่ไอ้คนนี้ครับ มันจะเห็นจุด B วิ่งเข้ามาก่อน ถูกไหมครับ เพราะว่าการวิ่งของมันอะลองนึกภาพถ้ามันวิ่งไปปุ๊บ ไอ้จุดนี้เนี่ยครับมันจะวิ่งเข้ามาหา ไอ้คนนี้ก่อนแล้วค่อย ไอ้จุดนี้มันจะวิ่งเข้ามาช้า นึกภาพออกปะ แต่พี่นึกออกอยู่คนเดียว นึกภาพออกไหมครับ จินตนาการหน่อยนะ โอเค ตำแหน่งยังเหมือนเดิมนะ กึ่งกลาง โอเคเนาะ ก็พูดง่ายก็คือว่าในเนี้ยครับในเนี้ยนะไอ้คนเนี้ยครับ มันจะเห็นไอ้ตำแหน่ง B เนี้ยมาก่อนตำแหน่ง A ส่วนคนนี้ครับมันจะเห็น C แล้วก็ D อ่ะพร้อมกันอ๋อขอโทษครับ มันจะเห็น C แล้วก็ D อ่ะพร้อมกัน โอเคไหม เพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้คนนี้ครับมันอยู่ห่างจากไอ้สองตำแหน่งเนี้ยด้วยระยะทางที่เท่ากันมันก็เลยเห็นเคลื่อนที่เข้ามาพร้อมกัน ถูกปะแต่สำหรับไอ้จุดนี้เนี่ยครับมันเห็น B เคลื่อนที่เข้ามาหาก่อนส่วน A ยังไม่ถึง โอเคแสดงว่าอะไรครับกรอบของไอ้คนที่อยู่ในตู้เนี่ยครับ มันเห็นในจุด B เกิดขึ้นก่อนถูกปะ แล้วค่อยมาเห็นที่จุด A โอเค แต่กรอบที่อยู่ข้างนอกเนี่ยครับ มันเห็นและ C กับ D พร้อมกัน เหตุการณ์ตรงนี้มันทำให้เราสรุปได้ว่า มันสรุปได้ว่า กรอบอ้างอิง เฉื่อย บางกรอบนะครับบางกรอบ อาจจะ เห็นเหตุการณ์ ที่พร้อมกัน หรือไม่พร้อมกันก็ได้ ขอแทรกครับ เขียนตกไปหน่อย โอ้ยแย่ว่ะ ไม่ชอบเลย โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะก็แค่บอกว่ากรอบหนึ่งอาจจะเห็นพร้อมกันก็ได้อีกกรอบหนึ่งอาจจะเห็นไม่พร้อมกันก็ได้แล้วแต่เรา โอเคป่ะแล้วประเด็นก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงอะ